สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเด็กดีค่ะ ขอชมเชยเด็กๆทุกคนนะคะ ว่าไหว้สวยเวลาเจอคุณครูใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งกันเรียบร้อยเลย อยากจะฟังนิทานสนุกๆ เวลาที่เด็กๆไปเที่ยวทะเล เคยเดินที่ชายหาด แล้วก็เห็นเปลือกหอยมากมายเลยหรือเปล่าคะ อยากจะบอกว่าอย่าไปเก็บมามากมาย เพราะว่าเปลือกหอยเหล่านั้นนะคะ บางทีจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นบ้านของสัตว์เล็กๆที่อยู่ตามชายหาดเหมือนกันเลย มาฟังนิทานสนุกๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวชายทะเลกันค่ะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องบ้านปูเสฉวน ปูเสฉวนเป็นปูเล็กๆที่อาศัยอยู่บนพื้นทรายก้นทะเล บางครั้งเขาจะขึ้นมาบนหาดทราย ตัวของเขาอ่อนนุ่ม มีหัวแล้วก็ก้ามที่แข็ง เขาจึงต้องซ่อนตัวม้วนตัวอยู่ในซากหอยที่ตายแล้ว โผล่แต่หัวแล้วก็ก้ามของเขาออกมา เวลาตกใจกลัว เขาจะหุบเข้าไปซ่อนในบ้านของเขาที่เป็นเปลือกหอย วันหนึ่งในเดือนมกราคม เขารู้สึกว่าตัวของเขาโตจนคับเปลือกหอย เขาจึงต้องออกมาหาบ้านใหม่ เขาเดินอย่างระมัดระวัง เพราะว่ากลัวจะเป็นเหยื่อของปลาตัวใหญ่ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ เขาพบเปลือกหอยตัวโตดูแข็งแรง เขาจึงรีบเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่นี้ เขาคิดในใจว่าบ้านนี้เนี่ยดูเรียบเกินไปหน่อยนะ เมื่อถึงเดือนมีนาคม เขาพบดอกไม้ทะเล โบกไปโบกมาตามกระแสน้ำ มีสีสวยมากเลย นี่ นี่พวกเธอมาเกาะอยู่บนบ้านของฉันได้ไหม ปูเสฉวนร้องชวน บ้านของฉันน่ะเรียบเกินไป ดอกไม้ทะเลดอกเล็กที่สุดตอบรับ เขาเลยใช้ก้ามคีบเธอมาเกาะที่บ้านเปลือกหอย พอถึงเดือนเมษายน เขาคลานไปพบกับปลาดาวห้าแฉกที่สวยงาม แล้วก็ขอร้องให้มาประดับบ้านของเขา ปลาดาวตัวน้อยก็ยินดี เขาจึงใช้ก้ามคีบมาเกาะที่บ้านของเขาอีก ครั้นพอถึงเดือนพฤษภาคม เขามาพบกับปะการังเขากวาง ปะการังมีลำต้นแข็งๆ แต่ก็สวยงาม เลยขอให้มาประดับประดาบ้านเปลือกหอยของเขาด้วย ในเดือนมิถุนายน เขาพบกับทากทะเลกำลังคืบคลานอยู่บนก้อนหิน ดูดกินวัชพืชที่ขึ้นคลุมก้อนหิน เหมือนเป็นพนักงานทำความสะอาดก้อนหินเลย เขาจึงชวนให้มาอยู่บนบ้าน เพื่อจะได้ทำความสะอาดให้ด้วย หอยทากน้อยก็ตอบตกลง ปูเสฉวนเดินไปจนถึงเดือนกรกฎาคม เขาพบกับหอยเม่น ซึ่งมีหนามแหลมคม น่าจะปกป้องบ้านของเขาได้ดี เขาจึงชวนหอยเม่นมาอยู่บนบ้านของเขาเพื่อป้องกันภัย พอถึงเดือนสิงหาคม ปูเสฉวนและเพื่อนๆที่อยู่บนบ้านก็พลัดหลงไปในดงของสาหร่ายทะเล ทุกคนพากันบ่นว่ามืดมืดมองไม่เห็นอะไรเลย นี่เราอยู่ในถ้ำหรือเปล่าเนาะหรือเหมือนเวลากลางคืนมองอะไรก็ไม่เห็น พวกเขาดีใจมากที่ได้ไปพบกับปลานีออนในเดือนกันยายน แล้วก็ได้เชิญให้มาว่ายวนอยู่ข้างๆบ้านเปลือกหอยของเขาเพื่อให้แสงสว่าง ซึ่งปลานีออนตัวเล็กๆนี่ก็ใจดีนะคะ แล้วก็ทำตามด้วย พอถึงเดือนตุลาคม พวกเขาได้พบกับหินเกลี้ยงๆกองทับกันอยู่ก้นทะเล ปูเสฉวนเห็นว่าหินเหล่านี้ดูแข็งแรงดี เลยขอร้องว่า ฉันจะขอเรียงเธอหน่อยได้ไหม พวกหินก็ไม่ขัดข้องอะไร เขาจึงใช้ก้ามหยิบหินขึ้นมาเรียงซ้อนกันซ้อนกัน เป็นกำแพงบ้านของเขาจนดูสมบูรณ์ดี แต่ถึงเดือนพฤศจิกายน เขาพบว่าบ้านของเขาเล็กไปซะแล้ว เพราะตัวของเขาโตใหญ่ขึ้นมาจนคับบ้าน แล้วก็จำเป็นจะต้องหาบ้านใหม่แล้วล่ะ แต่เขาก็ยังรักเพื่อนๆจนไม่อยากจะจากไป จนกระทั่งถึงเดือนธันวาคม เขาได้เห็นปูเสฉวนที่เล็กกว่าเขาตัวหนึ่งเดินมาหาบ้านใหม่ เพราะบ้านเก่าของเขาเล็กเกินไป พี่จ๋าพี่จ๋าช่วยหาบ้านใหม่ให้ฉันหน่อยได้ไหม ปูเสฉวนตัวเล็กถาม เธอจะใช้บ้านของฉันก็ได้นะ เพราะฉันก็โตเกินไปแล้ว ปูเสฉวนตัวใหญ่ก็ตอบ แต่เธอนะต้องดูแลเพื่อนๆของฉันให้ดีๆนะ สัญญาได้ไหมล่ะ สัญญาจ้า ฉันสัญญา ปูตัวเล็กก็ตอบนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลย เมื่อปูเสฉวนตัวใหญ่ คลานออกจากบ้านที่ประดับประดาสวยงาม ปูตัวน้อยก็เข้าไปอยู่แทน ในไม่ช้า ปูเสฉวนตัวใหญ่ก็ได้พบกับบ้านหลังใหม่ที่เป็นเปลือกหอยโตกว่าเดิม ถึงแม้ว่าบ้านใหม่จะดูเรียบไป แต่เขาก็คิดถึงสิ่งที่จะมาตกแต่งบ้านของเขาได้อีกมากมายเลย เขาคิดถึงตัวเพลียง ปลาการ์ตูน แล้วก็อาจจะมีปลาไหลไฟฟ้า อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะเลย ที่เขาจะเอามาตกแต่งบ้านของเขา โอ้ย ฉันอดใจไม่ไหวแล้วล่ะ ที่จะเริ่มตกแต่งบ้านหลังใหม่ให้สวยงามที่สุดเลย โอ้ย สนุกจังเลย เด็กๆคงจะได้สนุกนะคะ กับการสร้างบ้านใช่ไหมคะ การเดินทางแล้วก็ติดตามการตกแต่งบ้านของปูเสฉวนจนกระทั่งสวยงามเลย แล้วเขาก็ยังยอมสละให้กับปูเสฉวนตัวใหม่ๆเล็กๆนะคะ โอ้โห สนุกจังเลย วันนี้เราได้เรียนรู้หลายอย่าง แต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เราเติบโตขึ้นเราพัฒนาตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่เราเห็นในสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นต้นไม้ ดอกไม้ นกต่างๆ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้อยากรู้จักชื่อเขา ก็ลองเปิดหนังสือหาดู หรือไม่ก็ถามคุณครูถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะได้เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลิน แล้วก็รักธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีด้วยค่ะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
วันนี้นะคะ บ้านใหม่ของเราสร้างง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประดับประดาตกแต่งบ้านของเราให้ดูดีที่สุดเลยค่ะ กระดาษเพียง1แผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อยากจะบอกเด็กๆว่าเวลามาพบกับครู ขอให้มีกระดาษสีต่างๆ หรือจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ตัดเอาไว้ เยอะๆเลย เวลาเรามาทำงานพับกระดาษกันนะคะ จะได้มีอยู่ข้างๆตัว วันนี้เราจะมาพับบ้านหลังใหม่ค่ะ พร้อมนะคะ เอาเลย เราจะพับจากสี่เหลี่ยมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็พับครึ่งลงมาค่ะ พับเข้าหาตัวเองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยใช่ไหม คราวนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็พับลงไปอีกค่ะ พับลงไปอีกครึ่งหนึ่ง กลายเป็นสี่เหลี่ยมเล็กลงไปอีกแล้ว เป็นไหมคะ ของหนูเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะคะ แล้วคลี่ออก คลี่ออก คราวนี้พับหนึ่งข้างเข้าไปเส้นตรงกลาง แบบนี้นะคะหนึ่งข้างแบบนี้ อุ้ยทำตามเก่งจังเลย แล้วถ้าครูเปิดแบบนี้นะคะ ครูเปิดข้างนี้ออก โยกออกไป โยกออกไป แล้วก็กลายเป็น โอ้โห เนรมิตกลายเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ หนึ่งหลังคาแล้ว ของหนูได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ทบทวน เดี๋ยวเราจะเอาข้างนี้นะคะ พับเหมือนกันเลย บางคนบอกถ้าออกมาก็เป็นบ้านฝาแฝดนะคะ เอาละ ครูจะพับข้างนี้นะคะ เข้ามาตรงกึ่งกลาง เส้นตรงกลาง กรีดให้เรียบ กรีดให้เรียบตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดออก เปิดตรงนี้ออก ข้างบนเราจะพับเข้าเป็นสามเหลี่ยม เป็นหลังคาบ้านเลย เมื่อได้แล้วเราก็กรีดให้เรียบ อ้าว จริงๆด้วย เป็นบ้านแฝดเลย แล้วเราจะตกแต่งไง อุ๊ย ของครูหลังคาเบี้ยวไปหน่อย เดี๋ยวนะคะ ขอช่างซ่อมบ้านหน่อยค่ะ ได้แล้ว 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 นี่เป็นแบบนี้ หยิบดินสอเลย ใครมีดินสออยู่ใกล้ๆตัว หยิบมาหนึ่งแท่งเลยค่ะ ดินสอปากกาหรือสีก็ได้ เอ๊ะ เอายังไงดีนะ ประตูจะเข้าตรงไหน อ้าว ครูจะวาดประตูละ ประตูหนึ่งบาน ใหญ่ๆเลย มีที่จับลูกบิดด้วย แล้วบ้านเราก็จะต้องมีหน้าต่างให้ลมเข้านะคะ บ้านจะได้ปลอดโปร่ง แล้วก็ข้างนี้ด้วย คราวนี้แล้วแต่เด็กๆล่ะค่ะ อยากจะปลูกดอกไม้ต้นไม้นะคะ หรือทำฉากสวยๆ มีผีเสื้อ มีนก มีแมลงต่างๆเลย เพราะว่าบ้านของเรานะคะ เนรมิตด้วยมือของเราเอง แล้วข้อสำคัญสมาชิกทุกคนที่อยู่ในบ้านจะมีความสุขรักกันสามัคคีกัน ช่วยเหลือกันและแบ่งปันน้ำใจกันทุกวันทุกวันอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
เพลงบ้านน้อยของฉัน บ้านน้อยของฉัน เล็กก็ไม่สำคัญ อยู่กันสบาย มีของพอใช้ เว้นที่เอาไว้ ดูสบายตา เก็บกวาดง่ายดาย แต่งด้วยต้นไม้ ประดับประดา มีรักทุกเวลา ขอเชิญเข้ามา บ้านน้อยของเราเอ่ย บ้านน้อยของฉันเล็กก็ไม่สำคัญ อยู่กันสบาย มีของพอใช้ เว้นที่เอาไว้ดูสบายตา เก็บกวาดง่ายได้ แต่งด้วยต้นไม้ ประดับประดา มีรัก ทุกเวลา ขอเชิญเข้ามา บ้านน้อยของเราเอ่ย บ้านน้อยของฉันเล็กก็ไม่สำคัญ อยู่กันสบาย มีของพอใช้ เป็นที่เอาไว้ดูสบายตา เก็บกวาดง่ายได้ แต่งด้วยต้นไม้ ประดับประดา มีรัก ทุกเวลา ขอเชิญเข้ามา บ้านน้อยของเราเอ่ย
เวทีเด็กดี
กาลครั้งหนึ่ง ณ บนสรวงสวรรค์ พระอินทราณีผู้เป็นชายาของพระอินทร์ ที่เป็นใหญ่ในสวรรค์ได้จัดงานขึ้น ทั้งเหล่าเทวดา นางฟ้า มนุษย์ ยักษ์ นาค ครุฑ ได้มาร่วมงานที่พระอินทราณีจัดขึ้นนั้น พอถึงเวลางาน พระอินทราณีแปลกใจว่าทำไมกระต่ายจึงไม่มาร่วมงานที่พระอินทราณีจัดขึ้นนั้น จึงถามกับผู้ที่มาร่วมงานทั้งหลายว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้ากระต่ายจึงไม่มาร่วมงานของเรานี้ หมาป่าจึงได้กราบทูลว่า การที่กระต่ายไม่มาร่วมงานนั้น เป็นเพราะว่ากระต่ายหาเครื่องสักการะที่มีค่าเพียงพอที่จะมาถวายพระอินทร์ไม่ได้ กระต่ายจึงคิดจะทำพิธีถวายชีวิตแทน โดยให้พราหมณ์ทำพิธีบูชายัญพระเจ้าค่ะ พระอินทราณีเห็นความกตัญญูที่กระต่ายมีต่อพระอินทร์นั้นจึงเสด็จลงไปนำกระต่ายก่อนที่จะทำพิธีบูชายัญด้วยชีวิตของกระต่ายนั่นเอง แล้วพระอินทราณีก็ตรัสกับเทพธิดาองค์หนึ่งว่า นี่เจ้าเทพธิดา เจ้าจงวาดรูปกระต่ายจีบบนราชรถของเทพจันทร์บัดเดี๋ยวนี้ เทพธิดาจึงตอบว่าเพคะหม่อมฉันจะทำเดี๋ยวนี้เลยเพคะ ว่าและเทพธิดาก็ได้วาดรูปกระต่ายติดบนราชรถของเทพจันทร์เราจึงเห็น เงากระต่าย บนดวงจันทร์ทุกยามค่ำคืน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูที่เรามีต่อผู้มีพระคุณนั้นสามารถนำความสุขความเจริญมาสู่ตัวเองได้
จิตรกรจิ๋ว
ตอนน้าป๋อเด็กๆนะครับน้าป๋อเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในดวงจันทร์นั้นมีตัวกระต่ายอยู่ด้วยเวลามองขึ้นไปตอนกลางคืนเนี่ยนะครับพอฟังนิทานเรื่องนี้อ๋อ มีกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์เพราะเหตุนี้เองนะครับวันนี้น้าป๋อก็เลยอยากจะชวนพวกเราทุกๆคนมาลองวาดพระจันทร์ที่มีกระต่ายอยู่ข้างในกันครับถ้าเกิดว่าสนใจจะวาดแล้วก็หยิบดินสอมาเลยนะครับเราจะมาวาดกระต่ายในดวงจันทร์กันครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่วงกลมเลย นะครับ เด็กๆเอามือวนไปไม่กลมไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือวงพระจันทร์ ตามด้วย หน้าของกระต่าย ใส่ตายิ้มเข้าไปใส่ตายิ้มเข้าไป จมูก ปากเขียนเป็นเลข3นอนหงายอยู่ ใส่ฟัน2ซี่ให้ด้วย นี่ ใส่หนวดให้ข้างละ2เส้น และ แขน ขา ลำตัวของกระต่าย พร้อมกับหางด้วย เอาละครับลายเส้นของกระต่ายในวงพระจันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเส้นจริงๆกันนะพอจะเริ่มจากส่วนของ ลำตัวกระต่ายก่อนนะครับ เป็นสีชมพูออกเนื้อๆนะครับสีนี้ เอาเป็นสีสว่างนวลๆเข้าว่านะครับเพราะว่าพระจันทร์จะเป็นสีเหลือง กระต่ายที่อยู่ในเงาจันทร์น่าจะเป็นสีในโทนเดียวกัน ก็คือสีทำนองนี้นะครับ สีครีมหรือสีชมพูอ่อนๆหรือส้มอ่อนๆก็ได้นะครับระบายทั่วลงมาเลยถึงบริเวณลำตัว ให้ทั่วตัวเลยนะครับ ให้ทั่วตัวกระต่ายเลย บริเวณหางด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะปอกลับไปที่ใบหู ลงน้ำหนักสีชมพูลงไปบริเวณใบหู ของเจ้ากระต่ายตัวนี้ ทั้งสองข้าง เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะระบายส่วนของ พระจันทร์ครับทีนี้ สีเหลืองหวานๆสีเหลืองนวลๆใช้ได้นะครับ ก็ระบายลงไปให้ทั่ว ด้านนอกของกระต่ายนะครับแต่เป็นด้านในของวงกลม ก็คือพื้นที่ของพระจันทร์นั่นเอง เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย ของน้าป๋อเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ระบายสีเหลืองไป จนทั่วบริเวณ เมื่อระบายทั่วแล้วก็เป็นอันว่าพระจันทร์ดวงนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่แหละครับกระต่ายน้อยในดวงจันทร์ของน้าป๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วยิ้มแฉ่งเลยทีเดียวนะครับเด็กๆแล้วครับวาดกันทันไหมเอ่ยพระจันทร์ไม่กลมไม่เป็นไรนะครับวนปุ๊บไปเลยไม่ต้องกังวลกันนะครับเพราะว่าเราวาดด้วยมือไม่เป็นไรนะครับเอาละครับถ้าเกิดว่าวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คราวหน้าเราก็ต้องมาเจอกันอีกนะครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะ ปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณครูพรจันทร์กระรอกน้อยอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาหาคุณครูค่ะ
หอมแป้งด้วยนะคะกระรอกน้อยดูน่ารักหน้าตาผ่องใสเลยเด็กๆเวลากลับจากโรงเรียนเนี่ยอยากให้อาบน้ำทันทีเปลี่ยนเสื้อตัวจะได้หอมๆเหมือนกับกระรอกน้อยนะคะ
กระรอกน้อยชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน มีเหงื่อออกเต็มตัวเลยค่ะ พอกลับถึงบ้าน แม่กระรอกบอกให้อาบน้ำเลย
ใช่ นั่นไงนะคะตัวเปียกหมดก็ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อจะได้ไม่เป็นหวัดด้วยแล้วก็เนื้อตัวจะได้หอมๆอย่างกระรอกเนี่ยเนื้อหอมหอม ชื่นใจจังเลยนะคะเหมือนเด็กๆทางบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
แล้วเพื่อนๆนะคะทางบ้านก็น่ารักเหมือนอย่างกระรอกน้อยเลยชื่นใจจังอยากจะเห็นพวกเด็กๆที่มีเนื้อตัวสะอาดหน้าตาน่ารักแล้วก็ยิ้มหวานจังเลยค่ะ
เด็กดียิ้มหวาน ขอกระจกวิเศษสิคะคุณครู
ใช่ค่ะเรามาขอกระจกวิเศษ โอ้โหเด็กดียิ้มหวานเยอะแยะเลยครูมองเห็นน้องพัดกราฟปิ่นแตนบีแพนมุกปูนจุ๋มแล้วก็แป๊บค่ะ
อุ๊ยกระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคะเห็นแล้วทุกคนที่ยิ้มหวานไว้รอคราวหน้าเราจะได้มาขานชื่อกันต่อตอนนี้นะคะครูขอเปิดจดหมายฉบับพิเศษ1ฉบับนะคะเกี่ยวกับเด็กดีตัวอย่างค่ะมาฟังกันเลย อาจารย์จเรียมพรพิชัยบัณฑิตกุลหัวหน้าฝ่ายบุคลากรโรงเรียนถนอมพิษ วิทยาเขียนเล่ามาว่า น้องส้มโออายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นป.6 เป็นเด็กมีอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส มีความขยันหมั่นเพียร เรียนหนังสือได้เกรด 4 ทุกวิชา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่รักใคร่ของนักเรียน จนได้รับคัดเลือกเป็นประธานนักเรียน มีมารยาทงดงาม ทำให้เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ ครูอาจารย์ และคนรอบด้าน น้องส้มโอ มีความสามารถหลายด้าน กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย ชนะเลิศการบรรยายธรรมของวัดบวรนิเวศวิหาร และวัดมหาธาตุ ชนะเลิศการรำไทย สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนหลายครั้ง น้องส้มโอได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2548 และได้เข้ารับรางวัลจากนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร นอกจากนี้เธอเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมหลายครั้ง เช่นการร่วมรณรงค์ต่อต้านการเล่นพนันบอล การสืบสานวัฒนธรรมไทย และส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ส้มโอเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นศิษย์ที่ดีของครูเสมอมา รายการบ้านเด็กดี ขอยกย่อง เด็กหญิงกรกนก รักษาสกุลวงศ์เป็นเด็กดีตัวอย่าง
พี่ส้มโอเก่งจังเลยค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับกรกนกนะคะ แล้วก็จะส่งเกียรติบัตรเชิดชูความดีไปให้ ขอให้รักษาความดีความน่ารักนี้ตลอดไปค่ะ
ถ้าเพื่อนๆจะเขียนจดหมายมาคุยกันก็ส่งมาได้ที่ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน1236 ปนฝ นานา กรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
ของฝากเด็กดีวันนี้เป็นของคุณหมอจูนแห่งบ้านเด็กดีค่ะ
เด็กดีแปรงฟัน วันละสองหน ฟันบนแปรงลง แปรงขึ้นฟันล่าง ไม่อยากให้ฟันว่าง หมั่นแปรงฟันเอ่ย
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครูกับกระรอกน้อยก็จะต้องลาเด็กๆไปก่อน ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายและอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีกตายาย พ่อและแม่ สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี